อยู่สวัสดีทุกคนในการเป็นรายการ Nonny Gamer นะครับ อยู่กับเกม Metal Slug II นะครับ
ทางบริษัทรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะส่วนลูกค้ารายดังกล่าวนั้นได้เดินทางกลับประเทศจีนไปแล้วซึ่งก็ไม่ได้ติดใจใดๆเพราะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะส่วนมาตรการป้องกันนะคะวันนี้ทางบริษัทก็เรียกประชุมพนักงานทั้งหมดเพื่อดูแลความปลอดภัยในจุดที่มีการโชว์งูให้มากขึ้นต่อไปจะมีพนักงานดูแลความสุขที่รักษานะคะเรื่องเดียวนะคะส่วนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นจะเรียกประชุมผู้ประกอบการโชว์ต่างๆค่ะเพื่อที่จะกำหนดมาตรการไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกค่ะ
นะครับ
โชคดีไม่ใช่งูที่มีพิษนะคะ
โอเคมาเล่นกันต่อนะครับ อย่าไปสนใจนะครับเสียงหมานะครับ โอเคเราจะเล่นเป็นทาม่านะครับ เอ้ยเสียงหมา มาครับไปเลย ยิงครับ ช้าอยู่ใหญ่เหรอครับ มาสิได้ช็อตกันแล้วยิงให้กลาด
งามของพันไม้ต่างๆอย่างไม่ขาดสายนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่กำลังสบายๆนะครับเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดในวัดได้ 11.9 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ นับตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นมานะครับจนถึง 9 มกราคมมีนักท่องเที่ยวมาชมงานเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยนะฮะ1,700,000
สายเสียอะไรไปหน่อย
คนเข้าไปแล้วนะครับซึ่งถือว่า
โอเค
มากกว่าปีที่ผ่านมาเท่าตัวเลยนะครับ
นั่นไปที่เสียงน้องผมนะครับโอเคมาเล่นกันต่อครับ
อุทยานแห่งชาติขุนขานที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชม
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนาวเย็นแบบสบายๆตลอดทั้งวันแล้วก็คาดว่า
มาสิ ระเบิดไปกิน
สัปดาห์นี้นะครับดอกพญาเสือโคร่งก็จะบานเต็มต้นพร้อมกับ การต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับกรมอุตุนิยมวิทยา
หนีไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นไปเก็บ
ออกมาบอกนะครับว่า
เฮ้ย
เหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
โอเคขึ้นไปข้างบนได้ครับ
โดยทั่วไปยังมีอากาศหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับ
ก่อนนะแล้วผมมาวิ่ง
ในช่วงวันที่
ได้ระเบิดครับสุดยอด
4 มกราคมนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้
โอเค มาถึงครับ
ลักษณะแบบนี้
launcher แล้วครับเราเก็บ launcher กันแล้ว
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศเย็นๆอยู่นะครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะก็หลายคนทีเดียวเชื่อกันว่าในปี เอาเฮ้ย
ต้องเริ่มต้นปีด้วยการไปไหว้สิ่งมงคลด้วยการไหว้พระธาตุขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะสำหรับใครที่เกิดปีวอกนะคะก็มีความเชื่อนะคะว่าพระธาตุพนม
ถูกฟันนะครับเมื่อกี้ เรามาเล่นพาม่าต่อนะครับ เราเน้นเล่นพาม่ากันนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ผมชอบนะ
เรื่องบุญนะคะความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการเสริมบุญบารมีด้วยนะคะ
นะ
ในงานพิธีเปิดตัวขบวนการไหว้พระธาตุพนมเสริมบุญบารมีปีวอกค่ะมีนายกอบการวัฒนวรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีนะคะทั้งนี้องค์พระธาตุพนมถือเป็นพระธาตุประจำปีเกิด
โอเคถล่มไปแล้วครับอันหนึ่งครับ แบตจะหมดครับแบตเหลือ 20 นะครับ
ของผู้ที่เกิดปีวอกนะคะและเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะเชื่อกันว่าการได้ไปบูชาพระธาตุพนมนะคะเปรียบเสมือนการได้สักการะบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเรื่องบุญกุศลและก็ความปลื้มปิติสุขค่ะ
โหดครับไม่ต้องชาร์จเล่นต่อครับ
นอกจากนี้นะคะจังหวัดนครพนมยังมีพระธาตุประจำวันเกิดอีก 10 พระธาตุนะคะได้แก่พระธาตุเรนูเป็นพระธาตุประจำวันจันทร์พระธาตุศรีภูมิเป็นพระธาตุประจำวันอังคารพระธาตุมหาชัยเป็นพระธาตุประจำวันจันทร์ค่ะพระธาตุมรุกขนครนะคะเป็นพระธาตุประจำวันพุธกลางวันนะคะ
อ้าวเฮ้ยไม่เสียงดับวะ อ๋อปิดเสียงไปปิดเสียงกี้
และติดเป็นพระธาตุประจำวันพฤหัสบดีพระธาตุท่าอุเทนเป็นพระธาตุประจำวันศุกร์และพระธาตุนครนั้นเป็นพระธาตุประจำวันเสาร์ค่ะ
โอเคเล่นก่อนครับ ตอนนี้ขอบอกก่อนนะครับไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ โอเคไปกันต่อครับ
ช่วงหน้านะมาดูปัญหาใหญ่ของชาวสวนยางณขณะนี้ก็คือเรื่องของราคายางนะครับ
พังแล้ว เจออูฐครับไปครับ วางระเบิดไปครับไม่ต้องสนใจ
จากการเป็นตัวเอง
โอเคครับ
รางวัล
มากันต่อครับ
วันนี้
ไม่ต้องสนใจนะครับเราจะล็อกครับ เล่นอย่างเมามัน สุดยอด เล่นอย่างเมามัน โอเคครับ มาถึงเฮลิคอปเตอร์กันแล้วนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่บอสนะครับที่ไปสืบข่าวมานะครับ ถล่มไปคิดอันนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาไว้สักครู่เอาเข้าไม่ได้ครับ
บางลาง
โอเคครับมาต่อครับ เมื่อกี้ไปปิดทีวีนะครับ โอเคครับมาที่บอสกันแล้วนะครับตอนนี้ ครับ มากันต่อครับ ไม่สนใจนะครับเสียงหมาเสียงกาเสียงไก่เลยก็โอ้ย ที่ไทยกู โอเคว่า หาย เอาเฮ้ยชีวิตหมดแล้วครับ ต่อนะ จะพังแล้วครับดูแล้ว มันพูดนะครับระวังครับที่เขาลงแล้วต้องระวังนะครับ โอ้ถูกแล้ว
ดูเรื่องของปัญหาราคายางพาราที่นะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นห่วงปัญหาเรื่องนี้ค่ะและก็ได้สั่งเร่งให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะมีการรวบรวมความต้องการในการที่จะใช้ยางดิบให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ เสียงกระตุกอย่างแรงครับเกมนี้ มาต่อ มาไอ้สัตว์
ยืนยันนายกรัฐมนตรีมีความเป็นกังวลถึงการชุมนุมของเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้โดยรัฐบาลยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาดังกล่าว
มาเลยเฮีย ไอพ่นมันเสียงกระตุกมากเลย
และยืนยันจะทำให้ได้ดีที่สุด
แต่เกมแต่ว่าเสียงอื่นอะมันไม่กระตุก
จึงไม่อยากให้เกิดการชุมนุมกรณีการประท้วงจนนำมาซึ่งการปิดถนน
โอเคเล่นทามาต่อมา เลย
ว่าการกดดันรัฐบาลไม่ใช่การแก้ปัญหาอย่างตรงจุด
มาดิต้องระวังลำแสงด้วยครับ
จึงขอให้เห็นใจรัฐบาล
ปับ
และยืนยันจะไม่นำกฎหมายใดแม้กระทั่งมาตรา 44 มาแก้ไขปัญหาเรื่องราคายาง
เรียบร้อยครับ
ขณะเดียวกันนายกรัฐบาลสั่งการให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะตรวจสอบความต้องการยางดิบในระยะแรกเพื่อเป็นเรื่องที่ชัดเจนและประเมินความต้องการต่อการใช้ยางที่จะนำไปแปรรูปในรูปแบบอื่นๆค่ะพร้อมสั่งเร่งรัดให้ตั้งคณะกรรมการราคายางแห่งประเทศไทยให้แล้วเสร็จและเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้
หัวผู้พัน ทหารนี้ก็ ยอมแพ้ครับ ถือธงขาวแล้วครับ สำหรับวันนี้ Nonny Gamer ลาไปก่อนนะครับกับการ
และถ้าหากไม่แล้วเสร็จให้นำเข้าการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ต่อไปค่ะ
รีวิวเกมเรด Metal Slug นะครับผมไม่เล่นต่อแล้ว
ทางด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรัณ์ได้เตรียมเรียกแกนนำเกษตรกรสวนยางทุกกลุ่ม
เพราะว่าเกมนี้ม นกระตุกอย่างแรง กระตุกมากนะครับ มันกระตุกนะครับถึงเวอร์ชันไหนโหลดก็กระตุกนะครับถึง
มาร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาราคายางพาราเพื่อหาทางออกร่วมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณโหลดของแท้มันก็กระตุกอ่ะ โอเคสำหรับ Nonny Gamer กับการรีวิว Metal Slug ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ดูความเคลื่อนไหวของชาวสวนยางนะครับไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกลุ่มเกษตรกร
เย้ เย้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 
รายย่อยของชาวสวนยางใน8จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับ
ใครที่ชอบก็ไลค์ใครอยากดูคลิปใหม่ก็ Subscribe
ได้เตรียมจัดสถานที่ชุมนุม
ใครที่ชอบ
บริเวณฝั่งตรงข้ามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสง
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายาง
ขอบคุณครับ
ตอนบ่ายนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับได้เดินทางมาเจรจาและก็ประชุมกับแกนนำแต่การประชุมร่วมกันยังไม่สามารถหาข้อยุติได้ที่สุราษฎร์ธานีครับวันนี้ตัวแแทนสมาคมเกษตรกรชาวสวนยาง
yeah เฮ้ย ไม่ลงอ่ะ
16 จังหวัดภาคใต้และสมาคมเกษตรกรชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันออกแถลงการเรียกร้องต่อรัฐบาล 5 ข้อนะครับ
เดี๋ยวครับรอท่านผู้ชมสักครู่ครับ
อย่างเช่น
ท่านผู้ชมรอก่อนครับ
ให้รัฐบาลเร่งดำเนินการโครงการสร้างความเข้มแข็งให้รัฐบาลยุติการขายยางพาราในสต็อก
โอ้
3,360,000 ตันนะครับให้การยางแห่งประเทศไทยขับเคลื่อน